PEA มอบเงินสนับสนุนศึกลูกหนังที่ชาวใต้รอคอย PEA ยะลา เอฟ เอ คัพ สองพันสิบสี่ เมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นายเดชรัตน์ สิมสิริ ผู้ราชการจังหวัดยะลา เป็นประธานในพิธีแถลงข่าว การสนับสนุนการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี PEA ยะลา เอฟ เอ คัพ สองพันสิบสี่ โดยมีนายเกรียงไกรตันตยกุล ผู้ช่วยผู้ว่าการจำหน่ายและบริการภาคสี่ นายสุรศักดิ์พงษ์สวัสดิ์ ผู้ช่วยผู้ว่าการจำหน่ายและบริการภาคสอง และนายพงศักดิ์สิทธิพงศ์ ผู้อำนวยการ PEA เขตสามภาคใต้ จังหวัดยะลา ร่วมในพิธี โดย PEA ได้มอบเงินสนับสนุนจำนวน หนึ่งล้านแปดแสนบาท เพื่อใช้ในการจัดการแข่งขันมหกรรมศึกลูกหนังชายแดนใต้ PEA ยะลา เอฟ เอ คัพ สองพันสิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งจะระเบิดสนามกันในวันที่ สาม มีนาคม และแข่งขันไปจนถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ สนามวิทยาลัยเทคนิคยะลา